เจาะน้ำลำปาง สวัสดีครับ มาเจอกับผมช่องเจาะน้ำลำปางครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเราช่องเจาะน้ำลำปางนะครับ ลูกค้าบอกว่า มีช่างเข้ามาเจาะแล้วทีมหนึ่งแต่ไม่ได้น้ำเขาก็เก็บของหนีเลย ก็เลยติดต่อเรามาให้เจาะนะครับ ลูกค้าบอกว่าเจาะน้ำมันต้องได้น้ำสิ จัดให้ครับ ได้น้ำแน่นอน นี่คือท่อนิ้วครึ่งนะครับ
รอก็ใช้
สำหรับ
ไม่ได้นะครับ
การไหลนี่คือ
นี่เรามีใครก็
ไหลตลอด 24 ชั่วโมงนะครับไม่มีขาดนะครับ
เรามี แต่ล้างอ่ะเรียกเข้าไปเลย หรือตลาดนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ
ผมว่า วางก็ได้ ตอนเราไม่ดูร้อยสายที่ผมพาร้านที่ยาเช้าบานร้อยเก้าร้อยเก้านะ แต่ถ้าเป็นรอธรรมดาเขาหลังที่60สาย แต่นี้ขนาดตั้งเป็นสายได้หนึ่ง
ฟังมันครับเอาน้ำล้างเลยบ่
นี่ใช่ มีไฟเขาเลย
เลย
แน่นอน
อยากได้ความรู้ อย่าลืม กดติดตามเราไว้นะครับ หรือโพสต์ไว้ใต้คลิปเราจะมาตอบให้ทุกคลิปครับผม กดเป็นกำลังใจให้ช่องเราสำหรับช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับ